ได้ข่าวว่าสตปไปจ้องว่าหน้าวาเลนไทน์ตอนนอน คือหนูจะพูดวาเลนไทน์อ่ะ มันบอกว่า เออเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยฉันจะไปโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนมีไปทัศนศึกษาที่ Open House เจอกันที่ Open House นะ แล้วหนูก็ตื่นมา อืมไปฟ้าไปเรียนโอ้ย ห้องนี้เป็นของเราคนเดียวเว้ยตื่นมาแล้วก็ อะไรอยู่บนเตียงวาเลนไทน์วะ หมอนข้างเหรอ มันไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วเหรอ เมื่อวานมันก็ไม่ไป แต่มันบอกว่าจะไปนะ หนูก็เลยไปจ้องแล้วก็ เพิ่งตื่น หนูคะ หนูบอกว่าจะไปโรงเรียนจะไปโรงเรียนแต่หนูไม่ไปสักวันเลยค่ะ งงมาก คือแบบ หนูคะ หนูคะ คือแบบ คือแบบ เออ เดี๋ยวเจอกันที่ Open House นะพรุ่งนี้ฉันฉันว่าฉันจะไปกับโรงเรียน เพราะแบบเออเสียเสียเงินแล้วฉันจะไปกับโรงเรียน ฉันไม่ไปฉันฉันฉันไม่เสียค่า ค่ารถโดยสาร เออเออแล้วก็ หึ ตัวอะไรอยู่บนเตียงอะ จ้องแล้วจุ๊บก็บอกเออ งงมาก